สวัสดีแม่เอาบองพโอน
สวัสดีแม่เอาបងប្អូនស្រកយើងគ្រប់គ្នាបាទម៉ែអូបងប្អូនស្រុកយើងក៏មកត្រឡប់ទៅវិញเด้อបាទគួយមើលទៅរឿយៗមិនទៅលើកងើយទេអញអីញ៉ា <laughs> មានទេមែនណា
เฮ้ยตัวนี้มาแต่ไส
មកមកពីខ្មែរបាទ
กูจิตบแต่หูได้ล่ะ
เอา ตบเขาเห็นหยัง
เบิ่งหน้าได้ไหมมันเซียวคนที่มาหยอกกูเล่นมานั่นโอ้ข้อยถามมันดีๆบ่ได้ยินหมอมาทะลึ่งว่าหั่นน่ะ อุตส่าห์ถามดีๆมาแต่ไสเลยเฮ้ยมาแต่ไสผิดแม่งอยู่นี่แม่
ห่วย
ยังว่าคนหมู่จักกันมาบอกคือซวยแต่หมอนี่แม่
ខ្មែរមានគួយ
เอาแม่มันก็กุยลงมาอาบน้ำบางทีล่ะ
ទេមកបានថាចុះទេ
โอ้ท่าเตะบ่
ไป
กูได้ซัดฟาร์มแกบาดเด้
ว้าย เอาเบิ่งได้ฮะนี่
เมียง
คุยพี่บ้าบ่ผู้ใดก็ได้ยินหมดคนถามว่าเฮ้ยตัวนี้มาแต่ไสมันตอบว่าจังไดมาแต่ไสผิดแม่งที่ข้าพเจ้าเชียดบ่เอาตาตีบไอ้
ข่อย
ว้าย อันนี้ก็จักไม่ยังฟังคำ
อะไรอะไรอะไร
นั่น
เล่นกับผู้ใดบ่เล่นเล่นกับพี่น้องตระกูลบึกติตั้งไว้
อ้ายเพิ่นมาอีกแล้ว
ห่วงงานกันมาจากปีแล้ว
หลายปีเนี่ย
กินข้าวหม้อเดียวกันไปเมืองนอกเมืองนาก็ไปนับกัน
ไปนำกัน
ผู้ใด
ทะเลาะกันพวกข้าต้มสูสามคนนี่ละ
นี่ละ
เอ้าเจ้าจุกจิกไงน่ะยันนิ่งนองนี่ละ
มันสามคนนี่หาทางบังมึงเอ้ย
บ่สามคนมีสามคนได้อีกกูเร็วเห็นอยู่
ผู้คนที่สี่ผู้นี้เลยนี่
คนที่สี่หนึ่งสองสามสี่นพดลนี่บ่
บ้าดิ
บ่
เอ้ามันมาแต่ไหนอีกอ่ะ
เอา
มันคือหลายแจกมาแต่
ลองถามมึงเดี๋ยวคอยจะไปดักทั้งนั้น
ไปดักมันไม่รถพี่
เอา เกิดเรื่องเด้อบ้านนี้ข่อยบ่น่าพามาเลยไปดักละบ้านนี้เฮา เอาเด้อบ้านนี้
เสียคอบ่ตกละท่าเว้ยมึงอะเล่นกับไผบ่เล่นมาเล่นกับหนิงหน่องบักกัดบ่ว่างซ้ำ
กอดกอด
โอ้กอดไม่ไอ้
อย่าวู่วามเอา
บ่บูว่าบ่ได้คนมาเว้าทะลึ่งแบบนี้เอา
อดว่าค่อยๆเนี่ยนะว่าก็ไปเนี่ย
มันเว้าควายเลยบ่คนเครียดเอาคนมาด่ากันเอา
เครียดผู้อื่นจะเราว่าก็ไปได้นี่
เครียดไปหมดแล้วมันบ่ทะลึ่งไหม
ตัวว่าก็ไผเด้อนี่
บอกกับอ้ายนั่นล่ะ
เห็นได้เป็นหัวรักหัวต่อไปได้ว่าซุ่มหาหมูนี่
บ่ได้เห็นเป็นหัวละหัวกอนหัวล้านหัวเขือเก่าได้ล่ะ
จีบสนิทซะเนาะ บอกให้ใจเย็นๆอย่าวู่อย่าว่ามโอ้ยอาจจะเก่งหลายอาจจะเก่งหลาย
บ่ว่าแต่เก่งละหัวหน้าภาพไปฮอดอเมริกา4 ปีซ้อนๆกันที่ไปเครื่องเสียงไมหัดซื้อมาจากอเมริกา
เออ เออ เออ
อันนี้มันมิใช่ภาษาอเมริกา
มันเป็นภาษาอะไร
มันเป็นภาษาเขมร
ภาษาทหาร
ไว้
หาต้มปอดมึง
รู้ได้ยังไงว่าเป็นภาษาเขมร
รู้สิ
เอา
ภาษาเขมรแน่นอน
แม่นบอก
เจ้าคือหูเอา
เอา อีหลีเอา
เจ้าอย่ามาตัวข่อย
บ่ตัวบ่ตัวบ่ตัว
เอาลองเอาเบิ่งเจ้าหูได้จังได
หู้ ลูกสาวข่อยนะ
อ๋อ
หมอนี่บ่
บ่
หมอนี่
คือลูกสาวข่อยนี่
เป็นเมียหมอนี่
เป็นเมียหมอ
ลูกสาวข่อยนี่
เรียนหนังสือนะกันกับหมอนี่
เรียน
ไก่กูได้เว่าแน่แม่ล่ะ ห่วย คือลูกสาวข่อยนี่
เงื่อนติดกัน
เฮียนติ
โอ้ย ห้ามพูด
เอาไม่หยังล่ะเอา
เป็นยังไง
โอ้ยบ่ได้บอกมันสิหัก
มันเป็นจังไหน
มันแน่นขึ้นแน่นขึ้นบ่มีหมองออกคือกดคือแก๊สนี่เด้อมันบ่
เฮ็ดจังไหนล่ะที่ไหน
โอ้ยเว้านำเนี่ยข่อยบ่เว้าได้แล้วข่อยสิค่อยเปดอกเบี้ยอะไรน้อย
ให้เว้าอยู่แต่บ่ให้เว้าเวลานี้
คือจังว่าห้ามพูดว่าท่าน
โอ้ยห้ามกับไม้ก็ว่าบ่ให้เว้าสวนกันท่านไอ้ยานี่
แม่นแม่นแม่น
โอ้ยอาหมวยเอ้ย
คนจีนตัวนี้
มาหาเตี่ยแล้ว
เอาเสีย
ไลน์แม่แม่ come on please ไว้ในอีละ
เอาแน่ เว้ยคือหลายมาแน่ โอ้จอยผู้สาวมายิ้มยิ้ม
มากับมาตัว
ยิ้มแม่ผู้สาว
หาชิแตงคนเชียดอ่ะ
อ๋อ <laughs> อันบ่ได้เครียดให้เจ้าดอกนางเครียดให้ผู้นี่ว่าด่าแม่พอเจ้ามาฟังว่าบ่ได้ด่าแม่ดอกเขาบอกภาษาเขมรแล้วเลยว่าจะเว้าเขมรเป็นแล้วมาแปลให้แน่
แล้วบอกหนูฟังมาค่ะสิแปลให้
เออบอกให้หลานฟัง
บอกหาสิแตกตีกันมาแล้วไปหลด
จะไม่เป็นหมอมวย
สร้างเว้ย
เออเอา
มันเป็นจังซี่ได้ละพอถามมันว่าเฮ้ยตัวนี้มาแต่ไสซ้ำนี้
ขมัดโบปีขแม่มา
เพิ่นว่าเพิ่นมาแต่เขมรค่ะขแม่กับแปลว่าเขมร
เอาบ่แม่นว่าจะใส่พิษแม่หรอกดิ
บ่ค่ะ
บ่ได้ด่าบ่ได้ด่า
บ่ได้ด่า
ว่าแม่ข่อยเหม็นคุยเห็นหยังไง
เนี่ยผู้เฒ่าเว้ย
ขแม่เมนกุ้ยมาทะใหญ่
คำนี้ก็แปลว่าเขมรบ่แม่นซวยค่ะ
แน่เขาบ่ได้ด่าอีก
บ่ได้อีกเออจะไปว่าเขาสวยเขาว่าเขาบ่เป็นสวยเขาเขมร
มาท่าเตะท่าต้อยขนาด
มาบันทาเจ้าเต้มา
เบิ่งบ่ล่ะ
เพิ่นบอกว่าผมบ่ได้บอกจักซั่นดอก
คำที่ว่านั่งอยู่บ้านสิไปยองยองตีนี่ไหม
บ่ได้ว่านั่งอยู่บ้านค่ะเพิ่นว่าบ่ได้เว้าจักซั่นเพิ่นเว้าเขมรเพิ่นบอกว่าขมันมานทาเจ้าเต้
โอ้บ่มานั่งอยู่บ้านหรอกติ
บ่ค่ะ
เขาบ่ได้อีก
บ่ดีเบิดเลยค่ะ
โอ้ยบอกงอกลงทงเลยสิลอยกูเสียคนย้อนมันนี่แม่ปะนันก็จบสูงจะได้เพิ่นก็ค่อยสิลงเสียมันนี่วะ
เออ
จบปบวบ่ได้วุฒิย่อมาจากไสบุ
ย่อมาแต่ไสเอาปบวอันเจ้าผู้ไปเฮียนน้ำกันนั่น
ย่อมาจากไปบ่ไหว
ไม่ซุ่มลบโรงเรียนตัวสนี่
ขอโทษเขา
ขอโทษเขา
บ่
โอ้ยมันได้มือซะผูกเสี่ยวกันไปใส่มันแล้วฉันเจ็บใจ
ผูกเสียจังไหนบอกกันบ่รู้เรื่องแม่
ใส่ภาษาใบ
เออใส่ภาษาใบ
เพื่อนกัน
เพื่อนกันเพื่อนกัน I love you
เบิ่งเรื่องเลยเฮ้ยตัวของเฮานี่เป็นเพื่อนกันเอามันเข้าใจอยู่ตัวนี้ <laughs> คือดีแต่ว่าบอกกันบ่รู้เรื่องกันสร้างห่วงมาหันขอโทษขออภัยถือว่าเป็นหมู่เป็นพวกกันไปพุ่นกินปลามาพี่กินเขาไปพุ่นกินเหล้ามาพี่ดมกระป๋อง
ป๋องหยัง
ป๋องปลา
อ๋อแล้วไป
เฮาสิไปเมืองนอกเด้อ
ไปไสล่ะ
ไปญี่ปุ่น
โอ้ไปตึกถล่ม
บ่ เฮากลับมาเฮ็ดจังซี่เด้อลงสนามบินตึก
นี่นี่
ดาราไทยราชาเสียงทองก็ไทย
เออไทยหัวมากกล้องหน่อย
หน่อยเอาแว่นขยายลงดู
ห่วย
ก็เฮ็ดแห้งตายมึงแท้
เสี่ยวกันบ่เพียงหรอกลึงแกนกันแล้ว
ลึงแกนเกิดหัวตำแปดมันหัวแตกกูตัว
งามเถาะบ่เป็นหยังดอก
เรื่องก็บ่เป็นแต่เฮ็ดดอก
เอ้าบักตาหิบเอ้ยบ่มีไม้ก็บ่ใส่บาด
สุกหัวด่วนไว้
โอ้ยเว้าใส่กระบอกมัน
มันบ่แม่นหัวเล็กเล็กน้อยเว้ากันผู้
โอ้ย
คุยกันว่า
โอ้ยกูอายแต่เห็นเออเศร้าว่าโอ้ยงอใส่กระบอกมันนั่นเว้ยเว้าใส่กระบอกมันก็ยังเว้ยเว้ย
ถ้าพ่อเสียงกูไปใส่วะ
โอ้ย
เอามาทำไมละไม่นั่นเสียงมาอย่างในถุงพุ่นนั่นนี่
บ่ได้เสียงมือคนตัวนี้
จอยไหมไหม
เอาไหม
ยายข่อยหูว่าไม่นำบ่ได้กูตบบ่ย่างมือเด้อบาดเนี่ย
ไม่อยู่พี่ค่ะ
เออฉันเอาไว้หั่นล่ะซั่น
คือรวยหนีไว้เถอะล่ะ
รวยอีหยัง
ใส่ว่าสิตบเขาคือบ่กล้าตบซ้ำ
ว่าบ่เหิง
ว่างั้นดิ
บ่บ่ได้ว่านะ
บ่ได้ว่าจะได้กูได้ยินเต็มหูพี่น้องก็ได้ยินหมดไม่ใส่สิตบว่าซั่นว่า
ไม่ตกอยู่มือผู้ใดสิดอก
นั่นแน่
ฮะตกหรือตบเด้
ตก
ห่วยฟังผิดติซั่นตกจังได๋เอ้า
ตกจากมือข่อยไปอยู่มือเจ้า
เออ
ข่อยยามันตกไปอยู่มือผู้ร้ายขโมยอย่ามันสูญหายเพราะหัวตกอยู่มือไทยเดียวกันก็เลยบอกว่าเอาไว้ให้ละ
อ๋อฟังผิด
เนี่ยเอาไป
จะเล่นเอาไม่ไปบ่บอกกันเว้ยผู้ใดที่หูเลี้ยงหูแล้ว
ที่หลังพิจารณาให้ดี
พี่น่าหยัง
ห่วย เห็นแต่หูก็วอมก็ว่าใส่เว้ย
ไผสิจะว่าไม่ไปล่ะก็บอกเขียนเครื่องหมายบอกไว้เว้ย
ไผมาเขียนท่านอยู่หันเดียวนี่
ถือว่าท่านไปที่สวมเต็มเพราะว่าเขาเลิกใช้บริการส้วมเต็มเขายังเขียนไว้นี่
โอ้บัก
อันนี้เอาไม้ไปแล้วข่อยก็เป็นบ้าไปบอกก็ยังว่าเป็นบ้าเนี่ยเว้ย
เขามาเขาก็ถอดปั๊บหรอกเขาถือเดียวนี่
บ่น่าสิบ่เอาไป
เอ้า ไม่ยังเรา
หมดไม่ยังวะไม่ยังมาอยู่ในหันไว้เถอะวะ
คือเป็นแต่อยู่หัวแต่ จกมาอีกดู อุ้ย
ห่วยห่วย
เอาละเด้อบ้า
มันก็เป็นสั้น
แสดงถึงว่าเป็นสิ่งที่มีชีวิตอาศัยอยู่
ชี้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งข่อยพิสูจน์เบิ่ง
เสียงยังวะ
ห่วยห่วยห่วยคือเป็นสั้นวะ
โอ้มีแม่เข้าไป
บ่กล้ามือเงี้ยดอกยามันกัด
โอ้ยเอามือแง่หรอต่อตาบ่ถึงตาติบๆนึงไง
ควางเกี่ยว ก็เอาไม่เงี้ย
อยากให้มือแง่ เฮ้ย
ฟาดสมาธิหลายตัวแต่ว่า
หลายตัวแน่นอนถ้าเสียงนั่น นี่อยู่ในนี่นะ บ่ต่ำกว่าหนึ่งตัว
คนก็ต่ำกว่าหนึ่งตัวก็มีแต่คอนเท่าแล้ว
ไม่ยังไง
ซ่องมึงเนี่ยเอา
มีบ่
เห็นบ่เห็นบ่
เจ้าเสียยังนี่
เคาะมันขึ้นมา
อย่าไปเคาะ
มันอยู่เลิกมันอยู่เลิก
อย่าไปเคาะฟังข่อยก็ได้
บ่เคาะบ่ได้ดอก
เกิดแม่นต่อแม่นหยังบินออกมาน่ะนะตอดผู้ใดหัวงอกนี่นำข่อยแม่เดี๋ยวงอกเบิดหัวน่ะ
โอ้ยาใช่ไหม ว้ายมาสั่งบ่ฟังแถวเดียวนี่ ต่อตอดหัวงอกเขาก็จะว่าอยู่นั่น
งอมันก็บ่หนักคือเบียกกระสอบกระสัน
บ่โอ้ยเสียมันตอดเดี๋ยวมันจำเป็นยังไงมันตอดเดียวนี่
เดี๋ยวต่อมันก็ไม่ถ้าตอดคนนั่นล่ะ
มันก็แมนอยู่มันก็มีใบทัดโอ้ยวัดโคตรเดือเว้ย
แล้วกัดไปกัน
ตอดถือมือมันใกล้ตัวละหาตอดถือไอ้เรื่องไหนหรอ
ตอดบ่เขาหรอก
ปัญหามันเข่าเอ้า
เขาทั้งลานทั้งหงอก
โอ้ยหากว่าจะเฮ็ดตัวเดียวตัวเดียวอะไร โอ้ย
โอ้โกนเลย
เสียงเมื่อกี้
มันสิอยู่ได้บ่
ต้องขึ้นมาอย่างเงี้ยซ่องมึงกันนะ
ยังไง
เห็นบ่คันบ่คอมันก็บ่ขึ้นมาเห็นบ่
แม่งกูหรือต่อ
เบิ่งบ่ถนัดว่ะ
ไม่หยังเลย
มึงไหม
เห็นแต่ตามัน
ซ่องไหมซ่องไหม
ช่องไหมช่องไหม
บ่มันแม่งภูบ่มันตอดอก
ไม่หยังล่ะ
บาง
เห็นบ่
เห็นเลยตั้งแต่เห็นเลย
มาลาบกิน
เห็นตาคือตาคนนี่ล่ะแต่ว่าตาหน่อยๆวะ
ให้ข่อยเบิ่ง
โอ้ยตา
เจ้าเสียวไปเลี้ยวไปใส่เดือนเจ้า
เลี้ยวเบิ่งเลี้ยวเบิ่ง
เจ้าเลี้ยวไปใส่
โอ้ยตาแม่
บ่เห็นเลย
เขาให้ซองเขาหู้หัน
จับบ่ถึงอยู่
เอามาลาบเด้อคันแม่นบางเด้อ
อุ้ยลาบแซ่บเลย
ข่อยแนมบ่เห็นเลยนึง
โอ้ดีดีดี
กินเป็นตีบางนี่
โอ้ย
ดกขนพร้อมด้วยเถา ดกนั่น
ลกมันลกมัน
โอ้ยจักแม่นเพิ่นหุ่มเพิ่นห่อฮอนอลาเอ้ย
เอาเป็นแต่สร้างตัวเถาหม้อต่อกันในหุ้มในห่อคนนี่เมิดเท่านั้นอย่างยังว่าไง
สร้างทลาเอ้ยความสุขของเพิ่น
แม่นซะบ่
เฮาจงภูมิใจที่เฮาเกิดมาเป็นคนอีสานลาเอ้ย
แม่นแม่นบ่ว่าสิอยู่จังหวัดใดก็สร้างเนาะ
เดี๋ยวนี้อีสานบ้านเฮาเจริญก้าวหน้าไปฮอดไกลแล้วเด้
อีสานบ้านเฮาเจริญหลายตัว
เจริญหลาย
ทุกจังหวัดครับกำลังพัฒนา
แม่น
โดยเฉพาะขอนแก่นเมืองพาน
เมืองพาน
โรงงานเกิดขึ้นปานดอกเห็ดไง
นานนี่ละลาเอ้ยบัดเฮาสิบ่อึดเฮ็ดกินล่ะบัดเนี่ย
ไม่ สิไปแกงโรงงานกินสบหมอนี่ก็ได้
ฮะ
เขาว่าเปรียบเทียบว่าโรงงานเกิดขึ้นหลายคือดอกเห็ดซื่อๆเดี๋ยวนี้
สบอ
ห่วย ตัวสั่งแต่ละคนแหม
ขอโทษ ว่าสิบ่เบินกันทำว่าสิวางสิละปากข้างซ้ายมันลุยไป
ลุยดูเลยเด้อถือกำปั้นเด้อ
ขออภัยในความผิดพลาด ลาเอ้ยไอ้สิแนะนำให้เด้อ
แนะนำยังไง
เฮาใหญ่เป็นแสเป็นสาวมาจังซี่เฮาสิมาอยู่ตัวคนเดียวมันก็บ่คือเลย
มันก็บ่คือล่ะนายธรรมดาธรรมชาติของมนุษย์แม่นบ่ล่ะ
แม่น
บ่ว่าผู้หญิงผู้ชายเด้
แม่น
ใหญ่เป็นบ่าวเป็นสาวสำนี้ต้องแต่งงานต้องมีคู่ครองตัว
แม่น แม่น
โดยเฉพาะลูกผู้หญิงนี่สำคัญที่สุด
แม่น
ก่อนสิแต่งงานก่อนสิตกลงปลงใจก็ไปเฮาก็เบิ่งให้มันคัก
แม่น
ว่าคนผู้ที่สิมาเป็นผู้นำครอบครัวเฮาเป็นคนจังใด
แม่น
แต่งงานไปแล้วสิฮักลูกฮักเมียบ่
แม่น
สิซื่อสัตย์ต่อลูกต่อเมียบ่
แม่น
สิมันไปเล่นหาเล่นสาวสำหน่อยแซงแซะแซงแซะ
แม่น
ตื่นเช้ามาเวียกบ่งานการบ่สร้างอุ้มไก่ตีก็อ้อมบ้านแจนั่นแจนี่
แม่น
แนวนั้นก็บ่เข้าทา
แม่น
ลูกผู้หญิงพลาดไปให้เอาขึ้นยาก
แม่น
แม่น แม่น
โอ้ยเศร้าก็บอกกันนี่แม่เว้ย
ซ่อมกันนี่แม่เนาะ
โอ้ยเท่านี้เว่าถือใจแห้งแท้ๆโอ้ยถือใจหลายทานเลย
ถือใจหลายบ่หมอ
อีกประการหนึ่งล่ะเอ้ยบาทเนี่ย
เอาเว้าน้ำดีมันคือหลายประการสั่งมาแต่เดี๋ยวนี้แม่
เอามันหลายประการหลายประเด็นตัว
เอาว่าเบิ่งได้ว่า
ก่อนสิมีลูกมีผัวเฮาต้องเบิ่งให้ดีซะก่อนเด้
เบิ่งมันคักคือเฮาว่า
สิฮ้อนได้ฮ้อนเอามันก็บ่แม่น
แม่น
คนบ่รู้จักต้นปลายสาเหตุเจ้าอย่าจะไปหาเอาเด้
ไม่เอาผัวผิดคิดฮอดมือตาย
ฟังเพิ่นเว้าล่ะฟังเพิ่นเว้าอีกประการหนึงคนจองๆเก่งๆกลางทองกลางทั้งเจ้าอย่าจะไปหาเอาเด้
นั่น
ไม่
คนข้างทางแห่งสำคัญตัว
แม่นอีกประการหนึงซุ่มเกิดบ่ใส่ซุ่มหัวภาษาเจ้าอย่าจะไปหาเอาเด้นั่นน่ะ
นั่นแห่งสำคัญแห่ง
แม่น
ซุ่มข้างทางเกิดบ่ใส่หัวภาษายางผู้เดียวนี่ กับหัวมันมีแต่พี่บ้าเอิ้นหัวแบบนี้แหละนี่ทรงผมกับทรงเดียวกันนี่ล่ะ
โอ้ยภาคหยับจางเว้ยคันว่าสู้ฟังก็ได้
คนบ่พ่อปัวกันยังวะ
เอาอีหลีตัวละไอเตียนดูความหวังดีเด้การเบิ่งคู่ข้องเบิ่งผู้นำเฮาต้องเบิ่งให้มันคักเรียกให้มันดี
เลือกเอาเลือกเอา
เฮาต้องหาบางคนรูปร่างลักษณะ
เลือกเบิ่ง
ใหญ่ๆสูงๆไว้ ว้าวเซ็งง่ายๆกะ เอาคนจังข่อยนี่เราไป
ว่าสิว่าอยู่แล้ว
อย่าไปว่าเล่าเถอะเดี๋ยวโตนเล่า
โตสิเลี้ยงน้องเฮากลุ่มบ่ล่ะนาย
โอ้ยผมว่าโครงการไว้เรียบร้อยแล้วครับ
มีหยังแน่โครงการ
คันผมได้แต่งงานกับเราปุ๊บนี่อันดับแรกผมสิพาเราใหญ่มาอยู่กรุงเทพมาหาค้าหาขายอยู่พี่เด้
มาหาค้าขาย
มาหาค้าขาย
ขายหยังล่ะ
ขวดให้บักขามขายครับ อาชีพนี่บ่มีผู้ใดเฮ็ดมาก่อนเลยครับคันมันคนกินดีผมสิในบักขามกระป๋องส่งประเทศนอกผมเลยคุณ
มันบ่มีคนซื้อกินดอกในบักขามมันแกนยำยาก
เอามันแกนเฮาก็แซ่น้ำที่ ผู้กุยย้อยยำอ่อนนุบนุบอุ้ยมีแห้งแขวคุณเอ้ย
มันอึดถ้าบ่แนวเฮ็ด
ฮะ
ไปหาเฮ็ดแนวอื่นขายแนวอื่นมันคงก็ขายในบักขามบ่ได้บ่ไง
กูอยากให้มันคงกว่านี้
เป็นแต่น้องสาวเฮาได้เป็นคุณนายเอาไว้เนี่ยไปหยัง
เอาได้ให้มันคงกว่านี้จัก50 เท่าผมก็ได้เด้
จังสั่นในตัว
เปลี่ยนกิจการไหม
เฮ็ดแนวใด
มาเหตุการณ์เกษตรพอ
ถูกต้องแล้วนายเกษตรกรของชาติเฮาสนับสนุนเลย เฮ็ดแนวใดเกษตร
ผมสิพาเราไปตั้งฟาร์มอยู่ขอนแก่นผมเลย
ตั้งฟาร์มเลย
ตั้งเป็นฟาร์มเลยแล้ว
โอ้ยแห่งมันคงแห่งพี่น้องบัดนี้ซัวลูกซัวหลานซัวเหลนซัวหล่อน
ซัวหล่อนซัวก้อนหมดแล้ว
เฮ็ดฟาร์มจังไง
เลี้ยงแม่ละง่ำขายครับ สู้มือเนี่ยแม่ละง่ำขาดตลาดเด้ลูกหลานเกิดได้ไงรุ่นบ่ฮู้จักว่าแม่ละง่ำเป็นหยังบุสิเข้าใจว่าเต้าน้อยบ่แม่นเด้นั่นน่ะ นี่ล่ะเอ้ยบัดเฮาสิขายดิบขายดีสิเป็นเศรษฐีมั่งมีเงินล้านไผๆก็สิยกย่อว่าเฮามีหน้ามีตาเจ้าก็สิได้เป็นคุณนายแมงระงำ
หมู่เฮาเฮ็ดมาก่อนตัวแล้ว
รวยปันหยังติ
รวยสติขาดทุนเป็นแสน
ขาดอยู่บ่แม่ละงำ
บ่ขาดจังได้ไปจ้างพี่น้องไปหาสอนแม่ละงำมาให้ทั่วบ้านทั่วอำเภอ
ก็วังรวยแล้ว
ขุดสระน้ำหน่วยบางไงซัมเวิงเนี่ย
ลงทุนเลย
เลี้ยงได้อาทิตย์เดียว
เป็นหยังล่ะ
แมงละงำลอกคราบเป็นแมงกะสู้บินหนีมืด เจ้าของแล้วไฟน้ำอยู่จังสี่แล้วไงเนี่ย เงินแสนน่ะซ้ำโยนลงน้ำเฮ้ย
เอ้าแม่งอันนี้มันลอกคราบ
มันลอกคราบตัว
เฮาก็ป้องกันบ่ให้มันลอกคราบติซั่นน่ะ
เฮ็ดจังได๋
เอากาวมาติดตัวมันไว้
โอ้ยพี่บ้าเอ้ยแม่ละงำแซ่น้ำเสียวกาวติดจังได๋
เอาก็ตักขึ้นมาตัวเนาะ
ตักมาติดก็ปล่อยลงน้ำออกคือเอาตัว
เอามันแห้งแล้วมันบ่ออกดอกพอรุง
มาพอรุ่งพอริ่งอยู่นี่เด้อ บักเปียวพี่บ้า ที่มาหาตัวหาต้มน้องคนนี้ทำแม่
บ่ตัวดอกล่ะเอาไอ้ซะไอ้บ่ตัวดอกเอาซะ
แม่นตัวกับว่ายานดอกค่ะ
ห่วยว่ามันจะเป็นคุณนายแม่ละงำอยู่บ่นี่ก็ได้
คุณนายแมงระงำมีสิทธิ์
หลอกน้องกะบ่ยานประหารน้องกะบ่ตื่น สิจับมัดแขนมัดขา น้องบ่ว่า บ่เคยขัดขืน สวรรค์ชั้นบนอยากขึ้น ไปเบิ่งดาวแสงดาวดวงใหญ่ กอดน้องแห่งมัก ปักหลักใจกล้าชอบใจ บ่เห็นเสียหายอีหยัง ทุกวันยังอยู่อย่างสบายบ่มีหยังในกอไผ่ มีหน่อไม้เท่านั้นละคุณ ไผว่าคอยมีคนคุณ ซึ่งเจ้าละหาเรื่องหัวมุน อย่าคิดให้เปลืองสมองกล้าทดลองนี่ละคนใจบุญกล้าเสี่ยงบ่ยันขาดทุน อยู่ทุกวันฉันไม่กลัวใคร เลย หลอกน้องบ่ยานวิจารณ์ไปโลดคนเอ่ย ให้ว่าหน้าด้านจังได้ รับรองไม่สะเทือนใจ เลยหลอกลวงหวังควงชมเชยบ่ยานเลยผู้ชายหลาย ใจ ไผว่าคอยมีคนคุณ ซึ่งเจ้าละ หาเรื่องหัวมุน อย่าคิดให้เปลืองสมองกล้าทดลองนี่ละคนใจบุญกล้าเสี่ยงบ่ยานขาดทุน อยู่ทุกวันฉันไม่กลัวใคร เลย หลอกน้องก็บ่ยานวิจารณ์ไปโลดคนเอ่ยไผว่าหน้าด้านจังไร รับรองไม่สะเทือนใจ เลยหลอกลวงหวังควงชมเชยบ่ยานเลยผู้ชายหลาย ใจ ขอสาบแล้วผู้ชายใกล้ตายจะไม่ขอร้องอยู่ตามกรรมตามเวรเหลือแดนไม่มีคนมองปล่อยไหลตามสายน้ำล่องไม่ขอร้องกลับคืนดีกัน อยู่อย่างไรเมตตาเป็นหน้าเลิกลาไม่ ฝันทุกอย่างเอาร่างกายเสียไป ถวายยกทานให้มันสาบแล้วพอแล้วเลิกกันไม่สงสารไม่สนใจใคร หลอกทำไมสร้างสรรค์ไม่พบกันสั้นเพียงปีกลายผู้ชายคงเหมือนกันหมด ใจคิดคดหลอกกินเรื่อยไปเชยชมดมดอมแล้วนายใจผู้ชายโหดร้ายเสียจังขอปลอบใจตัวเองร้องเพลงไม่ห่วงความหลัง หลีกทางนี้ให้ไกล หัวใจพอแล้วไม่ ทางไม่นอนเพ้อเจอคลุ้มคลั่งขอหลีกทางสาบแล้วผู้ชาย ชมดมดอมแล้วนาย ใจผู้ชายโหดร้ายเสียจัง ขอปลอบใจตัวเอง ร้องเพลงไม่ห่วงความหลัง หลีกทางนี้ให้ไกล หัวใจพอแล้วไม่พัง ไม่นอนเพ้อเจ้อคลุ้มคลั่ง ขอหลีกทางสาบแล้วผู้ชาย